ลูกดูดเต้าแม่จะรู้ได้อย่างไรว่าแม่มีนมแม่เพียงพอให้ลูกแม่กิน เชื่อเลยว่าลูกดูดเต้าแม่ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าลูกหาดูดนมแม่ไปปริมาณเท่าไหร่จนทำให้คุณแม่เองรู้สึกกังวลใจว่าตัวเองนั้นมีปริมาณน้ำนมเพียงพอให้ลูกกินหรือไม่ คุณแม่ประเมิน สี่ อย่างดังนี้ค่ะข้อหนึ่งถ้าลูกกินนมแม่พอที่ลูกอายุ เจ็ด วัน ลูกจะต้องฉี่ หก ครั้งขึ้นไป เพราะว่าคนเรานะคะเนาะกินเข้าไปเท่าไหร่ก็จะออกมาเท่านั้น ถ้าลูกกินนมแม่เยอะลูกก็จะฉี่เยอะฉี่บ่อยนั่นเอง ข้อสองที่ลูกอายุ เจ็ด วันขึ้นไป ถ้าลูกได้รับนมแม่พอ ลูกจะอึบ่อยวันละประมาณ สามถึงสี่ ครั้งขึ้นไป โดยเฉพาะใน หนึ่ง เดือนแรกคุณแม่จะพบว่าลูกอึบ่อยมาก เพราะนมแม่จะช่วยขับสารสีเหลืองออกจากร่างกายลูก ถ้าลูกกินนมแม่เยอะนะคะ ลูกก็จะอึบ่อยนั่นเอง พอลูกของคุณแม่อายุ หนึ่ง เดือนแล้ว ลูกอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องอึบ่อยนะคะ หรือว่าอาจจะเจอว่าลูกนานๆหลายวันอึที ลูกอาจจะไม่ได้อึทุกวัน แต่ถ้าลูกค่ะผายลมได้กินนมได้นอนหลับดีการเติบโตเป็นปกติดีแบบนี้ก็ไม่น่ากังวลค่ะ ข้อสามถ้าลูกกินนมแม่เพียงพอก็จะนอนหลับได้นานนะคะ ครั้งละประมาณ สาม ชั่วโมง เพราะว่าคนกินอิ่มก็จะนอนหลับดีค่ะ และสุดท้ายข้อ สี่ น้ำหนักลูกเพิ่มเฉลี่ยนะคะ วันละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมต่อวัน ทั่วไปแล้วนะคะ ทารกแรกเกิดนะคะ จนถึงประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันอาจจะมีน้ำหนักตัวลดลงได้บ้าง นั่นก็เป็นเพราะว่ามีการสูญเสียน้ำนะคะ ออกจากร่างกายของเขา แต่พอลูกนะคะได้รับปริมาณน้ำนมแม่ที่เพียงพอที่อายุประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ น้ำหนักตัวลูกก็จะกลับมาเท่ากับน้ำหนักตอนแรกเกิดนั่นเอง และหลังจากนั้นน้ำหนักตัวลูกก็จะเพิ่มเฉลี่ยนะคะวันละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมต่อวัน ถ้าคุณแม่พาลูกไปชั่งน้ำหนักตัวนะคะ ที่อายุ หนึ่ง เดือนนะคะ น้ำหนักตัวลูกค่ะก็จะเพิ่มเฉลี่ยนะคะ ประมาณ ห้าร้อย กรัมต่อเดือนนะคะ หรือประมาณครึ่งกิโลนั่นเองนะคะ ถ้าแบบนี้ก็บ่งบอกว่าลูกได้รับนมแม่พอ ที่อายุประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ น้ำหนักตัวลูกก็จะเพิ่มเฉลี่ยนะคะ เดือนละประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กรัมต่อเดือนค่ะ เข้าเดือนที่สามนะคะ น้ำหนักตัวลูกก็จะเพิ่มเฉลี่ยประมาณ หกร้อย กรัมต่อเดือน พอเดือนที่สี่ถึงเดือนที่หกนะคะ น้ำหนักตัวลูกก็จะเพิ่มเฉลี่ยนะคะ ประมาณ ห้าร้อย กรัมต่อเดือน ถ้าน้ำหนักตัวลูกเพิ่มดีแบบนี้ก็บ่งบอกว่าลูกได้รับนมแม่พอค่ะ สรุปอีกครั้งถ้าลูกดูดเต้าแม่จะรู้ได้อย่างไรว่าลูกได้รับนมพอ ข้อหนึ่งเลยนะคะ ดูจากปริมาณการฉี่ของลูก ถ้าในหนึ่งวันฉี่เกินกว่า หก ครั้งต่อวันขึ้นไปก็บ่งบอกลูกได้รับนมพอ ข้อสองดูจากปริมาณการอึของลูก ถ้าทารกจนถึงหนึ่งเดือนนะคะอึบ่อยวันละประมาณ สามถึงสี่ ครั้งก็บ่งบอกว่าลูกได้รับนมพอ ภายหลังจากหนึ่งเดือนไปแล้วนะคะ ลูกอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องอึทุกวันนะคะเนาะ ข้อที่สามก็คือว่านอนหลับนานนะคะ อย่างน้อยครั้งละประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าคนกินอิ่มก็จะต้องนอนหลับดีเนาะ สุดท้ายข้อที่สี่นั่นก็คือน้ำหนักตัวลูกเพิ่มขึ้นนะคะเนาะเป็นปกติดี แบบนี้บ่งบอกว่าลูกได้รับนมพอค่ะ สิ่งสำคัญของการที่แม่จะมีปริมาณน้ำนมแม่เพียงพอให้ลูกกินนั่นก็คือวินัยของการเอาลูกเข้าเต้าบ่อยๆนะคะเนาะให้บ่อยได้เลยทุก สองถึงสาม ชั่วโมงให้ได้วันละ แปด ครั้งนะคะเนาะวินัยของการให้นมนี้จะมีผลทำให้น้ำนมของคุณแม่ค่ะ สร้างมาจนเพียงพอต่อความต้องการของลูกและแม่ให้นมก็อย่าลืมใส่ใจเรื่องอาหารการกินของตัวเองด้วยนะคะ อย่าลืมกินอาหารให้หลากหลายกินอิ่มไม่อดกินให้ครบ ส สามถึงสี่ มื้อนะ และหากอยากเพิ่มคุณภาพน้ำนมแม่ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกินอาหารที่มีส่วนช่วยบำรุงเรื่องน้ำนมแม่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขิงหัวปลีหรืออาจมองหาตัวช่วยเสริมนะคะ ที่ช่วยดูแลเรื่องคุณภาพแล้วก็ปริมาณน้ำนมแม่ และยังมีส่วนช่วยนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายของคุณแม่หลังคลอดคุณแม่ให้นมอย่าง Muutriglow ตัวนี้ได้ อัดแน่นด้วยสมุนไพรทั้ง เจ็ด ชนิดนะคะ ที่มีส่วนช่วยดูแลเรื่องคุณภาพแล้วก็ปริมาณน้ำนมแม่ ไม่ว่าจะเป็นหัวปีขิงดำขิงทองฟีโนกรีอินทผลัมใบเตย soy lecithin และยังมีวิตามินรวมอีกทั้ง สิบสาม ชนิดนะคะที่มีส่วนช่วยดูแลเรื่องสุขภาพของคุณแม่หลังคลอดคุณแม่ให้นมด้วยเพราะว่าแม่ให้นมก็จะต้องแข็งแรงนะคะ เพื่อที่จะทำให้มีน้ำนมแม่ที่มีปริมาณแล้วก็คุณภาพอย่างเพียงพอให้ลูกของคุณแม่กินนั่นเอง แต่ต้องทำควบคู่กับการที่มีวินัยในการให้นมลูกอย่างดีด้วยนะคะ เพื่อที่จะส่งผลทำให้ปริมาณน้ำนมแม่มีเพียงพอให้ลูกแม่กินควบคู่กับการดื่มน้ำให้พอด้วยค่ะ สองถึงสาม ลิตรต่อวันงีบนอนผ่อนคลายไม่เครียดเท่านี้ แม่ก็จะมีปริมาณน้ำนมแม่เพียงพอนะคะ แล้วก็มีนมแม่ที่มีคุณภาพให้ลูกแม่กินได้แน่นอนค่ะ